แท็กสถาบันการันตีและประเมินมูลค่าวัตถุมงคลแห่งประเทศไทย ชำนาญการมาตรฐานยุติธรรม
ก่อนจะไปรับชมกันนะครับ ช่วงนี้เรามีผลิตภัณฑ์ดีๆ มานำเสนอกันนะครับ ผลิตภัณฑ์นี้นะครับที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากมะพร้าวสกัดเย็นนะครับพี่เป็นนวัตกรรมนะครับแบบใหม่นะครับพี่ผลิตภัณฑ์นี้เรียกว่าผลิตภัณฑ์ Enlist นะครับ Coconut MCT นะครับช่วยในเรื่องควบคุมอาหารนะครับพี่คนกินจุกกินจิกกินไม่หยุดเหมือนผม ก็ทานวันละ1ซองนะครับพี่ก่อนอาหารมื้อเช้าก็ได้นะง่ายต่อการรับประทานง่ายต่อการพกพานะครับสนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์นี้นะครับสแกนบาร์โค้ดหน้าจอนี้ได้เลย สวัสดีครับพบกับผมนะครับอ้วนพระราม5กับช่องอ้วนพระราม5 FC EP นี้นะครับเราอยู่กันที่จังหวัดจันทบุรีนะครับเป็นงานประกวดพระท้องถิ่นฝ่ายจัดงานเนี่ยกับผมเนี่ยคุ้นกันก็จองคิวผมมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วอ่ะผมจัดงานที่จันทบุรีเนี่ยมาถ่ายคอนเทนต์งานจังหวัดจันทบุรีสัก EP หนึ่งได้ไหมนะครับแต่ตอนนี้เราถึงที่งานแล้วนะครับได้ยินเสียงโฆษกเสียงใสแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูดีกว่าเดี๋ยว EP นี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปเดินซื้อช็อปมันๆนะครับพี่แล้วผมขอบอกกันเลย EP นี้เนี่ยต้องซื้อพระ 1,000 และขายได้ 1 ล้านเท่านั้นนะฮะก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกๆช่องทางของอ้วนพระราม5 FC ไปด้วยนะฮะเสร็จแล้วไปกันเลยไป
เนี่ยนะ อารมณ์ บุ้งกำแพง บุ้งกำแพงจะจัดงานวันที่17 18 เนี่ย
พี่อ้วนสวัสดีครับ
17 18
ครับ
ถ่ายรูปหน่อยพี่
กุมภาครับเราเชิญชวนบรรดาพี่น้องไปเที่ยวกันที่ไทยนะ
ได้เลยได้เลย
ครับผมครับ
มาแล้ว มาแล้วนะทางนั้นก็ต้องเดินได้
เพิ่งมาถึงเหรอ
ครับ
ซะด้วย จะเอาไงเล่า
พี่ทอนมาไหมพี่
จากนี้สิงห์บุรีโอ้โหฉันไม่เจอแต่ฉันเจอฉันถวายบังกะโลไปแล้ว
ไม่ได้มา
ถวายบังโค
เฮงๆครับ
ไม่ต้องถวายหรอก
ครับเช่นกัน
เขาบอกว่าเอาเงินแทนเขาตกมีนะเอ้าขอต้อนรับครับท่านประธานกรรมการบริหารสมาคม จาก จังหวัดจันทบุรี
เดี๋ยว EP นี้นะครับผมจะเดินแบบละเอียดละเอียดหน่อย
จันทบุรี
เผื่อได้พระบ้านเรา
ครับผมมาแล้วไข่ลวกกาแฟ ของเนหลบศักดิ์
เอาอย่างนี้ วิชา ตอนนี้นะ ตอนนี้ประธาน ดีครับพี่เย็นอยู่นี้
ยิ้มอยู่เย็น
ไหนสวยร้านไหนสะอาด
ขอดูองค์นี้หน่อยครับพี่
แล้วก็ถ้าเกิดถูกใจร้านไหนก็ซื้อร้านนั้นแหละ
เรียกว่าเอาไหมเรียนเชิญบรรดาพี่ๆน้องๆแผงจรยุทธ์แล้วก็นักนิยมสะสมพระเครื่องที่รักทุกท่าน
ครับ
โอเคขอบคุณครับพี่
วันนี้กองคาราวานของเรามากันเยอะจริงๆเลยโอ้ยเมื่อไหร่จะทำเมื่อไหร่จะไอ้นั่นสักที
องค์นี้เท่าไหร่ครับพี่
กินที่นี่เลยร้านเจ๊จิ๋มเนี่ยผมบอกได้เลยเจ๊จิ๋มเนี่ย
เป็นยังไง
ฮะ
อร่อยที่สุดในสามโลก
จีนใหญ่เนี่ยนะ
จิ๋มใหญ่นี่แหละ
จีนใหญ่ข้าวแกง
อร่อย
อยุธยา
อร่อยที่สุดในสามโลก
มีโรคอะไรบ้างไก่
เบาหวานความดันคอเลสเตอรอล
โอ้โห
หัวใจตามมาด้วย
โอ้โห
โอ้โหสี่รสเลย
รอดทั้งสี่โลกเลยนะ
นี่แชมป์มาบอกร้านผมเป็นยังไงรู้ไหม
ขอบคุณครับ
ร้านแชมป์อ่ะนะ
ร้านผมเนี่ยเขาบอกว่าร้านเจ๊เหมียว
อ๋อเจ๊เหมียวอุดร
เขาบอกว่าร้านเจ๊เหมียวอุดรเนี่ย
เป็นยังไง
ครับ
เพราะฉะนั้นค่อยๆดูด แล้วค่อยๆดูดดื่ม
ไอ้ตัวแชมป์เลยนะ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบแชมป์ระยองอ่ะนะ
ขอดูเสือหน่อยครับ
นี่เห็นหน้าเมียผมสวัสดีครับเจ๊หมวย
ฮะ แกนี่พอกับฉันเลย
จะฆ่าก็ตาย
ฉันจะประชาสัมพันธ์ให้น้องสาวฉันสักหน่อย
ว่า
เจ๊หมวยอุดรเจ๊
เจ๊เหมียวอุดรสวัสดีครับท่านรองเลขาสมาคมผู้นิยมพระเครื่องของชาวไทย
<laughs> คุณโอม
น้องโอม
คุณโอมมรดกไทย
อันนี้เท่าไหร่ครับ
คุณโอมฮะ
หรือคุณโอมสมาคม
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวขอส่องตรงนี้นิดนึง
เดี๋ยวพี่ถ้าไม่ได้
เขาบอกว่ารถห้องน้ำโทรมาถามผม
อ๋อเอามาจอดเฉยๆเหรอ
ถ้าจอดเฉยๆก็จอดไปถ้าจะเอามาไว้ใช้กรุณาด้วยเปิดให้ด้วย
พี่ลองถามราคาให้หน่อยครับ
อ๋อถ้าจอดเฉยๆก็ติดป้ายไว้
เท่าไหร่ครับ
เอาทะเลาะกันเรื่องไอ้ที่ว่าหัวมาเฝ้าห้องน้ำว่ากลับดึก
เข้าหูราคา
เอา
เลย
ลดได้เยอะไหมครับพี่
ทะเลาะกับเด็กเลยยังไม่มา
เหรอ
งั้นเดี๋ยวผมดูอีกทีนะพี่นะ
รอสักหน่อยใครปวดขี้ปวดเยี่ยวรอนิดนึงหรือไม่ก็มาเข้าใต้อาคาร
เรามากันเยอะ
ขอบคุณได้เรื่องลูกเรื่องเมียเดี๋ยวเขากลับไปเคลียร์กันที่บ้าน
นะ เอาไอ้เรื่องนี้เรื่องมันรู้เรื่องนะ
รู้เลยไปทะเลาะกัน
อากาศติมหาราชนี่อากาศโล่งโปร่งสบาย
10,000ได้ไหมพี่
เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ประชาสัมพันธ์กันอยู่ที่แจ้ง
รอ
แต่เริ่มร้อนแล้ว
ได้เท่าไหร่ครับพี่
เฮ้ย
นู่นใหม่สีแควใหม่สเปโร่
ไหนแล้วเอ้าโอ้โห
โอ้โห
แล้วใส่เสื้อเขียวอ๋อยเชียวเขียวใบตองนั่นน่ะนะพุทธาภิเษกของหลวงพ่อพัดพระพุทธทวด
แล้วยาเลย เดี๋ยว ใช่
15,000แล้วกันพี่
น่ะนะ
พออีตอนนี้เป็นเลขาขึ้นมาดูนี่แต่งตัวดูที่เฟี้ยวฟ้าว
เฮ้ยมันจะต้องเปลี่ยนบุคลิกเขาเป็นผู้บริหาร
15,000แล้วกันพี่
เขาเปลี่ยนบุคลิก
บุคลิก เขาจะเป็นผู้บริหารแล้วนี่ โอ้ยไม่ว่าจะเป็นพุทธเพชรบูรณ์แล้วก็ใหม่สแปโร่แล้วก็จาก
ขอบคุณครับพี่ครับ
นี่ ไม่ใช่เฉพาะเพชรบูรณ์หรอก
เออ
งานของจังหวัดกำแพงเพชร 17 18 นี่ก็
สวัสดีครับได้อะไรมา ย่อยๆนะ โอ
ไป้ด้วย
เฮงเฮงเฮงครับอาจารย์ขอบคุณครับ
โลกไปร่วมด้วย
ครับ
แผงพระลายลายหน้าลายลายนี่หมายถึงพระหลากชนิด
หลักชนิด
ไม่ใช่ไปดูหน้าคนขายว่าลายหรือเปล่า
พอมองเข้าไปที่แผงไอ้
เพิ่งมา
เออ
นี่จะสะกิดเอาแต่ตังค์ โอ้โหเดี๋ยวต้องไปให้ลูกพี่แจกด้วยสี่คนนะ
นี่นะ
แกนะจัดนะขาดไปที่หนึ่ง
สวัสดีครับ
อะไรล่ะ
จันทบุรี
เออ
นะ วันที่17 18 นะ
เออ
เขาบอกว่าอาคารทีปังกร
อาคารทีปังกร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะสถาบันราชภัฏจังหวัด
เออ
โอ้แจ๋วเลย
กำแพงเพชร
เออ
17 18เป็นการจัดกิจกรรมงาน
งานใหญ่งานใหญ่
พระเครื่องพระบูชาไทยนะครับอยู่ที่ โรงแรม มณีจันทร์รีสอร์ทนะครับ
ขอชมอันนี้หน่อยครับพี่ เท่าไหร่ครับพี่
โรงแรมมณีจันทร์รีสอร์ทเรามีงานเลี้ยงรับรองท่านคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติ
120,000 ยางไม้
นะครับแล้วก็มีการประมูลของรักของหวง ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในวงการพระเครื่องครับและก็ท่านประธานกรรมการบริหาร
พอมันไม่ลงรักมันก็ขายยากอะนะพี่นะ
ของสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยจังหวัดลำปางนะครับคุณเกตนาเวียงพิงตอนนี้ก็เดินทางมาร่วมด้วยช่วยกันกับกิจกรรมเรานะครับตั้งแต่เช้านะครับเดินทางมาแล้วนะครับร่วมด้วยช่วยกันครับนะท่าน
เดิมๆของเขาเลย
อย่างนี้ลดได้เยอะๆไหมครับพี่
ผู้มีเกียรติและเพื่อนพ้องน้องพี่
ไม่เยอะเท่าไหร่มีพวก
ไม่เยอะ
กิจกรรมดีๆแบบนี้นานๆทีจะมีสักครั้งหนึ่งนะครับนานๆ
ต่อกันหลายคนแล้ว
หลายๆหมื่นได้ไหมพี่
ทีจะมีสักหน
โอ้หลายๆหมื่น
นะครับแต่ว่าครั้งนี้
ไม่ได้
50,000แล้วกันพี่ตัวเลขมา
จังหวัดจันทบุรีถือว่า
50,000ไม่โดน
อันนี้อะไรครับพี่
องค์การ
ผมมองว่าจะเป็นในเนี่ยปิดรันวะ
ค้าขายของ
ผมแกะออกจากกรอบนาคอะ
จังหวัดจันทบุรีนะครับอยู่ด้านนอกนะครับ
แต่ว่ามันล่อยหมดแล้ว ปิดตาปิด
อ๋อ
นะครับซึ่งเป็น
รันวะ
โอ้โหมันมองอะไรไม่เห็นเลย
สถานที่ จำหน่าย ผลิตภัณฑ์ ผลไม้หรือผักต่างๆนะครับอยู่ด้านนอกนะครับศูนย์การค้า
มองอะไรไม่เห็นเลยนะพี่นะ อันนี้พี่อยู่ที่นี่อะครับพี่
ด้านนอกของจังหวัดจันทบุรี
ไม่ใช่อยู่
อยู่อ๋ออยู่กรุงเทพ
วันนี้ เราก็ยังมี นะครับเราก็ยังมีงานประกวดพระเครื่องอยู่ตรงจุดนี้อีกงานหนึ่งนะครับซึ่งเป็นงานประกวดพระเครื่องของจันทบุรี โดยมี
แต่มันได้มัน
เฮียหมง
ไอ้นี่มันถักใช้มาเดิมๆมันเลยไง
นะครับเมืองจันทร์ หรือเฮียหมงจันทบุรีพร้อมด้วยคุณวีจันทบุรีแล้วก็หมอปู้จันทบุรีนะครับได้ร่วมกันจัดนะครับอีก
ไหนพี่ขอดูอีกทีได้ไหมพี่
มีลูก
หน่อยเราก็จะมีงานประกวดพระเครื่อง โดยท่านประธาน สมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยจังหวัดปราจีนบุรีนะครับซึ่งได้ขออนุญาตมาจัดตรงนี้เพราะว่าจะพออำนวยความสะดวกด้านจอดรถนะครับหรือว่ายวดยานต่างๆนะครับก็จะมีอยู่ในวันที่ 30 31 มีนานี้
มันยางไม้ถ้ามันรัดก็
นะครับเรา
สบายไปแล้ว
นะครับอยู่ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลนะครับจังหวัดจันทบุรี
พวกนี้ซื้อไปต้องใจรักพี่
นะครับก็เรียนเชิญครับร่วมด้วยช่วยกันกิจกรรมของการจัดงานนิทรรศการประกวดพระเครื่อง
นะ
ในกลุ่มพี่ๆน้องๆนะครับในวงการพระเครื่องนะครับหลายๆคนหลายๆท่าน นะครับได้ถามมาตลอดนะครับว่างานประกวดพระเครื่องของ สมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยนั้น มีตรงจุดไหนบ้างนะครับได้มาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับงานประกวด
50,000 มาได้
ไม่ได้จริง
นะครับปฏิทินงานประกวดพระเครื่อง ของสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย
60,000 แล้วกันพี่มาอีกทีนึง
นะครับก็ออกมาแล้วนะครับ
ไม่โดนจริงถ้าโดนได้ผมให้แล้ว
ขอต้อนรับครับท่านประธานกรรมการบริหาร สมาถือว่าเป็นบุคลากรอีกคนหนึ่งนะครับของสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย
หายากเลยนะของ เน้นๆได้เท่าไหร่พี่
นะครับงานไหน มีจัดขึ้นสมาคมจัดบัตรลงโป๊ะไปทุกงาน
80,000 เน็ตเลยนี่เน็ตเลยนะไม่ดึง
นะครับร่วมด้วยช่วยกันในการประมูลบ้างนะครับในการ
เลย
70,000แล้วกันพี่
บริจาคบ้าง
80,000จริงอ้วนเอาเลย
วางแผนบ้างและยังเป็นคณะกรรมการตัดสินพระของ
อยู่รอด
ชุดหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่
คลาสสิกด้วย
นะครับบัตรลงโป๊ะพร้อมกับทีมงาน
เชือกไม่มีขาดมันเดิมๆผมไม่แกะ
ยากจะทำใจ
ตั้งแต่โต๊ะหมายเลข 1จนถึงโต๊ะหมายเลขสุดท้ายนะครับเรามี รายการ
เดี๋ยวเดินดูอีกทีนะพี่ขอบคุณครับพี่
พระ มากมายหลาย รายการด้วยกันนะครับเรามีทั้งหมด35 โต๊ะนะครับแล้วก็มี
แท้แต่มันไม่เร้าใจ
35 รายการ นะครับท่านอยากจะส่งพระร่วมด้วยในวันพรุ่งนี้
ไม่ลงรัก
ก็ไปดูครับนะสะดวก
จานอ้วน
อากาศก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
เฮ้ย เอาอีกแล้ว
นะครับก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
ไม่ได้พระแล้วเจอไอ้สาธิต
ฉะนั้นมีโอกาสครับนะท่านใดที่จะร่วมด้วยช่วยกันในการส่งพระ
ไม่มีเลยเจอจานอ้วนไม่มีอะไรป้อน
ได้เลยปะ
ประกวดวันพรุ่งนี้
ไม่ได้ ได้แต่ย่อยๆ
ในอัตรา 300 บาททุกรายการ
หายากจังวะ
ได้เลยไหมล่ะ
นะครับเราก็จะมี
วันนี้ต้องมาหาวัดระฆังในราคา 1,000 แล้วขายได้ประมาณ 2 ล้านแล้ว
รางวัลที่จะมอบให้ไม่ว่าจะเป็นรางวัลชนะเลิศคะแนน
แล้วทางร้านเนี่ยเขาเสียค่าใช้จ่าย
จะมาเที่ยวที่สวนเนี่ย เรามีสวนอยู่ที่นี่
อ๋อ
แต่ท่านไม่ได้เสียค่าใช้จ่าย เราจะไปเก็บ นะฮะค่าใช้จ่ายเข้ากับร้านค้าที่เป็นกองคาราวานนะครับ
พี่ขอดูอันนี้หน่อยครับพี่พอดิ เฮ้ยนี่ไงวัดระฆังปกโพ
นะฮะร้านละ 1,500 บาทนะครับเพราะฉะนั้น ร้านค้ามีหมดร้านตัวไปเอาทีหลังให้หน่อย
โอ้โห
บึกบัก
บอกทีมงานอปพลเลยพี่
โทษนะ มาเมื่อวานครับพี่
นะครับก็ขอบคุณครับ
ลูกไม่สบายเนี่ย
พี่น้องอพปล นะครับที่ดูแลด้านนอกนะครับไม่ว่าจะยวดยานไม่ว่าจะเป็นสิ่งกีดขวางต่างๆนะครับ
น้องเดินเที่ยวก่อนพี่โชคดี อ้วน
ครับท่านผู้มีเกียรติและเพื่อนพ้องน้องที่
โอเค
วันพรุ่งนี้นะครับเราจะเปิดทำการจำหน่ายบัตรและกล่องในเวลา
โอเคสวัสดีครับ
8.30 น.
อันนี้เท่าไหร่ครับพี่
นะครับแล้วก็จะปิดทำการจำหน่ายบัตรและกล่องในเวลา 14.00 น.ครับนะ
พี่ชัยดูง่ายดีนะพี่นะ
ซื้อบัตรและกล่องล่วงหน้าได้นะครับเพื่อจะได้เตรียม
ขอบคุณครับพี่
หรือจัดพระสวยๆเข้ามาประกวดชิงรางวัลนะครับซึ่งเราก็มีรางวัลที่สวยเป็นหลักนะครับ
พี่อ้วนสวัสดีครับสวัสดีครับ เดินหมดไปแล้วหนึ่งแถวนะฮะแต่ว่า
เราจัดพระ ที่
ยังไม่เจอของที่อยากได้สุดๆอยากได้แค่แบบระดับหนึ่งแต่ยังไม่เจอแบบ
สมบูรณ์ ไม่มีการซ่อมไม่มีการแปรสภาพ
จี๊ดๆเลย
ไม่มีการเปลี่ยนผิว
เดี๋ยวดูแถวนี้ต่อ
นะครับ เป็นสำคัญ
ครับสวัสดีครับ
นะครับถึงทุกรายการนะครับท่านผู้มีเกียรติและพี่น้องครับนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ เห็นพวกนั่งเห็นพี่โทนด้วยพี่โทนมาไหม
ขอให้เป็นพระที่ปลอดจากสิ่งห่อหุ้ม
ไม่ได้มาครับพี่
นานาประการ
1,500 แล้วก็โห
นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้มีเกียรติที่มาแล้วนะครับอยากจะวางนะครับอยากจะวางแผงนะครับก็ติดต่อ
ครับพี่
นะครับติดต่อครับได้นำเอาอุปกรณ์เกี่ยวกับพระเครื่อง
ขอดูองค์นี้หน่อยครับ
มาวางร่วมด้วยช่วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น ทีม บิดห่วงพระนะครับหรือจะเป็นตลับใส่พระ อุปกรณ์เกี่ยวกับการวางพระต่างๆมาวางจำหน่ายร่วมด้วยช่วยกันที่ร้านน้องแปะ นอกจากร้านน้องแปะแล้วเรายังมีร้านของ นะครับ ร้านอมร นะครับตลับพระคุ้ม ของอาจารย์รุ่นนี้ไหมนะครับ นะครับ มีไหมนะครับ
องค์นี้เท่าไหร่ครับ
ถ้ามีก็ติดต่อสอบถามดูครับนอกจากนั้นยังมีแผงของน้องหอมจันทร์จิวเวลรี่นะครับหอมจันทร์จิวเวลรี่นี่ก็ถือว่าเป็นบุคลากร
และนี้ฮะ
ของ คาราวาน
พูดคุยกัน
แถวสุดท้าย
นะครับอาจารย์รักษณ์เกตนะครับซึ่งก็ได้รู้จักมักคุ้นกันมาประมาณ น่าจะไม่ต่ำกว่า40 ปีนะครับนะท่านผู้นี้นะครับนะ ก็นี่ก็น้องใหม่สเปโร่นี่ครับพระระฆังบางขุนพรหมจะเอาอะไรต่างๆมาส่งทุกเรื่องมีครับ ไก่อุดร ติดต่อ เบิร์ดเมืองจันทร์ นะครับ ไก่อุดรครับอยู่ตรงไหนเอ่ย มาตรงที่ฝ่ายไปครับเบิร์ดเมืองจันทร์อยู่ในแถวนี้แหละนะครับติดต่อเบิร์ดเมืองจันทร์ด้วยนะครับ ที่ว่า นะครับนะฮะทีนี้ถ้าเป็นงานใหญ่เนี่ยไม่จำกัดรายการ 3,000 4,000 นะครับพระพุทธนาจารย์ทั่วไป แล้วก็พระพุทธผมบอกให้ทราบไปแล้วนะครับว่าพระยุคยอดนิยมก็ดีทั่วไปก็ดีนะครับนะฮะ
เฮ้ยปองแม่กักยังไงอะ
ส่วนท่านใดที่อยากจะรู้เรื่องของพระวัดปากน้ำ
ได้อะไรวะ ได้อะไรวะ
ภาษีเจริญ
อ๋อ
นะครับโดยหลวงพ่อสดเนี่ยนะครับวัดปากน้ำภาษีเจริญอาจารย์เล็กอโศกครับ
กลับวันไหนปัก
อาจารย์เล็กอโศกนี่ก็เป็นถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของพระยอดนิยมหรือในหน้าของข่าวสังคมมีประมาณสัก10
กลับวันไหน ยังไม่รู้เลย
หน้าโดยประมาณข่าวสังคมนะครับทางน้องจุ๋มอภินิหารพระรางวัลชนะเลิศแต่ละรายการ
เฮ้ย ได้ของป่ะพี่ ได้อะไรปะ
ทาง แวดวงพระเครื่องเราเนี่ยไม่ได้กันง่ายๆนะครับ แต่ละรายการท่านก็จะได้รับหนังสือพ่อท่านคงสุวรรณ200 กว่ารายการเนี่ยนะครับ 1,243 รายการเนี่ยนะครับ ใครได้คะแนนมากที่สุด อันนี้เขาจะถือว่าเป็นรางวัล
ในวันพรุ่งนี้
สวัสดีครับพี่
นะครับ
โอ้โห
ก็สามารถที่จะมาซื้อบัตร
ยังไม่ได้เลยพี่
ล่วงหน้ากันซะก่อนติดตามให้กับทุกท่าน
พี่ลูกอมนั่นมันที่ไหนนะพี่
ได้ ดูรายการต่างๆนะครับอยู่ด้านล่างนะฮะ
อูตะเภาใช่ไหม เออแท้เลยดูง่ายเลย
ไม่ต้องขึ้นกันไปข้างบน นะครับขึ้นมาเพียงนิดเดียวท่านก็สามารถที่จะดูกันได้ปัจจุบันมีหลวงพ่อโตนะฮะหรือว่าจะเป็นหลวงพ่อ
มีหู
น่ารักเลยล่ะ
อินเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย
อีกพูดง่ายว่าหลายๆอาจารย์
ครับ
แล้วก็อย่างที่สำคัญที่สุดก็คือพระ
ผมไม่ได้วางหรอก
เจ้าตากสิน
พระเจ้าตากสิน
นี่แหละก็มีไม่เรียกว่าอะไรมีมากพอสมควร
ถูกต้อง
นะครับเขาก็จัด
เพราะว่า
เออน่ารักเลยพี่
มาในโต๊ะอื่นครับ
ใช่ใช่
ก็นำเอารายการของท่านเนี่ยมาลงบันทึกในรายการประกวดเยอะ
เอ้า ลูกพี่ มาซุ่มอยู่นี่เอง
ให้ใครที่เก็บวัตถุมงคลของท่านไว้ได้รู้ว่าเอ๊ะพระที่ของเราเก็บไว้เนี่ยเป็นแชมป์ในจังหวัด
แสนกว่าดูเลยพี่
ใช่ไหม ถ้าไม่เอามาส่งประกวดก็จะไม่รู้ว่าเป็นแชมป์หรือเปล่า
ไม่รู้
ครับนี่แหละฮะ
เก็บไว้เฉยๆนอกจากนั้นนะ
เรา ครับ
ไม่ได้อะไรเลย
เขาบอกว่ากิจ
มาเป็นรางวัลนี้นะครับนะ
พุทธประ
พุทธประลึกนะหลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาที่การศูนย์ราชการอีกครั้งหนึ่งที่1 เมษายนตรงสถาบันพระปกเกล้า เราก็นะครับ
เออ
บริเวณ
ไม่ได้อะไรเลย
ก็พูดเลย
ไม่ได้อะไรเลยก็ จริงๆแล้วของเขาเยอะนะ แต่พระที่ผมมีเยอะกว่าเวลาเราออกสนามอย่างนี้ก็อยากได้ซื้อแบบ ไม่อยากซื้อเบียดอยากซื้อให้มีช่องแก๊ปเยอะๆเวลาเราลงสนามนะ คือ ไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ต้องโลกสวยกับผมนะแบบว่าโอ้โหคุณไปซื้อเขากดเนี่ยดูดิ ยังไม่ได้ซื้อเลยนะฮะแล้วการที่ผมจะเดินย้อนไปซื้ออีกที่เนี่ยผมซื้อแพงแน่ นะครับ คือเวลาเราเดินสนามแล้วอ่ะพี่ต้องให้เพื่อนๆทำความเข้าใจอย่างนี้ เวลาซื้อเบียดอ่ะซื้อที่ไหนก็ได้ ซื้อใน Facebook ซื้อกับเซียนซื้ออะไรก็ได้ ซื้อ10,000ขาย 10,500อย่างเงี้ยที่ไหนก็มีแต่เวลาเราลงสนามอย่างเงี้ยอยากจะซื้อ100,000อยากจะซื้อสัก70,000 60,000อะไรเงี้ยอยากจะซื้ออย่างนี้อยู่เลทเนี่ยแต่มันไม่มีเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้มันก็ ราคามันก็ เช็คกันได้หมดทุกที่อ่ะพระ100,000เผลอๆที่นี่ตี 120,000ด้วยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าทุกคนก็รู้ราคาพระกันหมดแล้ว อยากจะบอกว่าการที่เราได้ต่อการที่เราได้ซื้อเนี่ยแต่ละทีเนี่ยไม่หมูหรอกพี่ผมเห็นหลายคนนะโอ้โหต่อเยอะจังกดเขาเหลือเกินผมอยากจะบอกไอ้พวกที่เม้นอย่างเงี้ยนะว่ามึงมาซื้อกูนี่คุณมาซื้อผมนี่เดี๋ยวผมเอากำไรองค์ละพัน นะฮะบางทีหลายๆองค์ยังอยู่เลยนะยังอยู่เลยนะไอ้ที่คุณมาคอมเมนต์กัน ว่า กดเขาอะไรเขาเนี่ยนะจะเอามาเลยมีหลายๆองค์ยังอยู่ เดี๋ยวลองย้อนกลับไปดูอีกที่หนึ่งว่าที่เราเคยต่อเขาไว้เนี่ยเขาจะให้หรือเปล่าถ้าให้ก็ให้ถ้าไม่ให้ก็มือเปล่าฟาวแน่นอนพระเยอะนะต้องบอกก่อนว่าพระเยอะแต่ว่ามันหลายๆอย่างเราก็มีแบบเยอะๆอยู่แล้วอ่ะพี่ๆเพื่อนๆส่วนใหญ่ก็จะส่งมาตามไลน์แอดที่ขึ้นอยู่เนี่ยก็เยอะอยู่แล้วเราก็เช่าในไลน์แอดอยู่แล้วนะครับบางทีบางองค์เพื่อนๆอาจจะมองโหพี่องค์นี้สุดยอดจี๊ดจ๊าดหายากผมแม่งบางทีอาจจะมี5องค์10องค์อะไรเงี้ยก็ยังมีอยู่นะครับพี่ก็เดี๋ยวไปเดินดูอีกทีป่ะ
สาธิตพิเศษคุณไม่ต้องไป
มีทำคอนเทนต์อย่างเดียวเลย
พระที่บ้านนะผมนะกูแวะไปดู
เป็นยังไง
ไม่รู้ว่าผ้าอะไรเป็นผ้าอะไรเลย กองรวมกันเลยเยอะแยะหมดเลย
เอายอดมาเลยนะครับเขาบอกว่ามีข่าวประชาสัมพันธ์นิดนึง
พี่สรุป เป็นไงบ้างพี่
นะฮะเขาบอกว่ามีข่าวประชาสัมพันธ์
70,000ไม่ได้พี่ ถ้าได้จัดมาเลย
ตลาดเปิด station
พี่ขอดูอีกที 70,000แล้วนะพี่นะ
นะฮะก็คือวันจันทร์วันพฤหัส
ครับ
นะครับท่านใดที่ต้องการอยากจะไปวางแผงนะเปิดตั้งแต่ตี 5
เดี๋ยวขอไป search Google ดูตรงนู้นก่อนนะพี่ <laughs>
เดี๋ยวนี้ไปนี่ไปบ้านคนทอง
เลย
นี่เจจีเขาก็ไปขายเหล้าขายเบียร์ค้าอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นะ เป็นแผนร้ายกาจจริงๆบัตรโลโก้วางแผนได้สมัย
แผนของเจ้าบัตรเขา ขอบคุณนะคุณบัตรหลวงพ่อ ไปอุดหนุน
นะฮะนี่ก็เขาบอกว่าวันนี้เดินซื้อไปนี่
ขายไปขำๆ
เท่าไหร่
750,000
หาตัวช่วยที่ใครก็ไม่ได้
แกเว้ย
เฮ้ยจริง
ซื้อไปเขาจะดูแท้เหมือนเราหรือเปล่า
ขายไปได้750,000เฮ้ยปกติมันจะต้องแบ่งปันกันอยู่ตลอด
เรื่องราวทุกอย่างมันหมุนอยู่ในหัว
มันมาแบ่งอะไรมะม่วง
มะม่วงมิซู
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย
ขายโอ
มันจบ้ด้วยความสามารถครับ
ยมะม่วงมิซื้อฝรั่งนู่นฝรั่ง
พี่ครับ
ฝรั่งไหนวะ
70,000 แล้วกันนะพี่
ฝรั่งของเจ๊เปิ้ลชัยภูมิ
เดี๋ยว อีกคน
แล้วมันมาเดินติดกันเลย
ไม่ไหว
เดี๋ยวอีกคนที่ถือและลาวชัด
70,000แล้วกันนะพี่นะ
ฝรั่ง
ๆลาว ใครก็ได้อุดหนุนมะม่วงลูกชายเขาหน่อย
ไม่ไหว อยู่แน่ 70แล้วกันพี่ไม่ได้ซื้ออะไรเลย
จออุดหนุนมะม่วงหลานหน่อยดิ
จอ นั่นฟ้าเลย
อย่าให้กูเดินไปนะถ้ากูเดินไปกูโดนสิ
เดี๋ยว
70พอเลยพี่กลับบ้านแล้วด้วยเนี่ยซื้อพี่
โอ้ขอบคุณครับน้องป๊อป
โอ้โห
ไม่ไหว
ป๊อป
อยู่แน่
อีกแกก็อย่าว่า
พี่บางทีมันเกี่ยงกัน 5,000เนี่ยมันก็คิดหนักเหมือนกันนะพี่นะ
ถ้าวันไหนไม่อยากกินพวกนี้แกก็บอก
ผลิตพระ
70ไม่ได้พี่
เฮ้
หรือว่าทำวัตถุมงคลต่างๆเนี่ย
ย
72 แล้วพี่มา
ทำไมเขามีโรงงานหรือไง
เขามีโรงงานปั๊มพระ
โรงงานอะไร แกก็ว่างั้นเลย
ฮ่า
อะไรกัน
ดีนะน่ะ
จบไปพี่72
ตีหนองไผ่
โอ้
ไอ้เจ้าตี
ย
เป็นไงเป็นไง
นี่ ทำไมพวกนี้ทำไมเขาไม่ฟังผมเลย
จบ
ผมบอกหลายครั้งแล้วว่าพวกนี้ไม่ต้องมา
ขอเลขที่บัญชีได้พี่
นะทีมงานของฟุก
เบี้ยแก้
ทีมงานของ
คือเม็ดเนี่ยพี่
ฟุกเพชรบูรณ์
ถ้ามันไม่ได้ถักใหม่อีกทีนึงมันก็ขายยากนะ
ฟุกเลยมาอยู่ตรงนี้ใช้เพชรบูรณ์แล้ว
ดีว่ามันมีถักทับไปอีกรอบนึงนะ
แล้วถ้าเกิดมาอยู่จันทบุรี
จันทบุรีฟุกจันทบุรี
เป็นเบี้ยแก้วัดในโรงนะครับแต่ว่าเป็นโรงยางมะพร้าวนะครับ
มันต้องแผ่กระจายให้มันไปทั่วแหละนี่น้องชายผมครับ
สมัยโบราณเนี่ยเขาบอกว่า
กำลังกินลังปันตูกันอยู่กับพี่ตู่นครปฐม
เขาจะใช้ยางไม้นะครับคือลัก
หน่อยนิดเดียว
ก็มาจากยางไม้แต่คนโบราณเนี่ยเขาจะใช้ยางมะพร้าว
หน่อยเฮ้ยหน่อยคอปเตอร์
นะครับมาตำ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 แล้วก็หุ้มไว้อีกทีหนึ่ง
หน่อยนิดเดียว ผมไปขอดูวันนั้นมีนิดเดียว
นะครับอันนี้ก็เป็นเขาเรียกลักยางไม้นะครับ
อะไรอ่ะ
เครื่องราง
ไม่ได้เป็นลักแดงก็มีเสน่ห์อีกแบบหนึ่งนะครับพี่
ไม่ได้ยกตู้มาเอามานิดเดียว
เอามานิดเดียว
เนี่ยหน่อยหน่อยสิราชาหรือว่าหน่อยคอปเปอร์
นะครับก็ประหลอดยังอยู่
ใช่
นะครับคือบางทีบางครั้งเนี่ยผมซื้อชอบนะขายได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
น่าจะขายดีนะ พี่ เขามี
นะครับคือเราซื้อเรา
อะไรที่ไอ้สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมไอ้สามเหลี่ยมอ่ะ
คือทุกวันนี้เจอพระแท้ถ้าเราชอบอ่ะเราเบียดนิดหน่อยอะไรก็ซื้อ
สามเหลี่ยมเนี่ยเขาเรียกนะเป็นขนมปังสามเหลี่ยม ไอ้นั่นเขาเรียกไอ้
ผมมองว่าอย่างเงี้ยประมาณ 70,000แล้วเราก็ซื้อ
อะไรอ่ะ
72,000ขายได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
แซนด์วิช เนี่ย
แต่ก็ไม่เป็นไร
ช่วยหน่อยเถอะ นะแม่น้องหลิวนะ
ลองดูเดี๋ยวโอนเงินให้พี่เขาก่อน
แม่น้องก็ดีใจจริงๆเลยวันนี้เพื่อนพ้องน้องพี่เรามากันเยอะแยะเมื่อสักครู่นี้ถามจริงๆนะต่าง
เรียบร้อยนะครับพี่ แบ่ง
นี่เขาบอกว่า
ไม่ได้แบ่งให้ไปบวกนะพี่แบ่งให้ไปแบกต่อ
มีร้านอาหารเป็นครัวถูกต้องนะเป็นบ้านเป็นรถถูกนะครับ
เอาเหรอ โอ้พี่ขอบคุณครับ
แล้วก็
พี่ผมก็มีหลายเม็ด
ฝากลุงเอาไว้ก็ฝากลูกส่ง
แต่ว่า
เนี่ยฉันไม่อยากจะพูด
เวลามาถ่ายงานแล้วก็
เนี่ยน้องไปนั่งยิ้ม
ได้ซื้อไปซะหน่อย
แต่หารู้ไหมขายราคาไหนก็ได้
ไม่ได้ซื้ออะไรเลยเนี่ยพี่ซื้อพี่อันเดียว
นะครับขายได้ทุกราคา
ไม่ได้ซื้อพี่ก็ ไม่ได้ถ่าย
พอพี่ผิดมาปั๊บก็บอกว่าเนี่ยขายได้แค่นี้
บางทีมันก็กดดันตรงนี้ไงพี่ ออกมาแบบนี้แล้วไม่ต้องซื้อไงพี่ขอบคุณมากนะพี่นะขอบคุณครับขอบคุณครับ
เขาต่อ ตอนเนี้ยตั้งแต่ เริ่มจัดงานเสร็จไปแล้ว
เฮ้อก็ เรียบร้อยนะฮะเดินทั้งงานแล้วได้เบี้ยแก้ชิ้นเดียว ไม่ อะไรนะ ไม่เสียใจอะไรเลยนะพี่เสียใจตรงอะไรรู้ป่ะเราไปต่อเขาเสร็จปุ๊บใช่ไหมพี่ พี่เขาบอกว่า แบกกันไปแบกต่อแล้วกันนะอาจารย์อ้วนผมถือไปแล้วปีนึงอาจารย์อ้วนไปถือต่อ <laughs> ก็ไม่เป็นไรพี่เราก็ลงทุนกันไปทุก การลงทุนมีความเสี่ยงครับพี่เราซื้อเราก็คิดว่าเราขายได้แต่ถ้าเราขายไม่ได้ก็ต้องยอมรับสภาพ ถึงบอกให้เพื่อนๆนะครับ ซื้อพระที่เราชอบที่เรานับถือที่เราศรัทธาเพราะว่าอะไรขายไม่ได้ไม่เป็นไรครับเก็บไว้ใช้ทุกวันนี้ก็เต็มตู้แล้ว EP นี้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับพี่กราบขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆสมาชิกแฟนเพจทุกท่านนะครับที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับให้เกียรติกดไลค์กดแชร์แล้วก็ร่วมประมูลกับเพจร้านเรามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับวาจาใดถ้อยคำใดไม่สุภาพ นะครับขอประทานอภัยด้วยนะครับพี่แล้วก็อย่าลืมก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกๆช่องทางของอ้วนพระราม5ไว้ด้วยท่านใดมีพระเครื่องนะครับ ที่ต้องการจะปล่อยให้เราเช่าส่งมาตามรายแอดนี้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในทุกๆช่องทางของอ้วนพระราม5ไว้ด้วย EP นี้ลาเพื่อนๆไปก่อนฝากไปติดตาม EP หน้านะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ